รัตนาตยสตนานุภาเวนะตุยหังปโรคโสอุปัตถวะทุกขโทมนาสุปายาสวินาศตุสัพพอันตรายาปิวินาศตุ
บอกล่วงหน้ายัง
กาปาตุยหังสมิชันตุเทคายธาตุ โอ มังคิโกโหตุสัพพทางอากาสปาปะตวนาภูมิทางคังอหัตโมทา รักกาเทวตาสทานุเม อนุรักขันตุ ราคันตุสัพพเทวตาสัม ตานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัม มานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพ ราคันตุสัพพเทวตาสัม สังฆา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
ครับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับที่จบไปแล้วนั้นพระสงฆ์ตามที่ได้กราบอาราธนาเอาไว้ ได้เจริญพระพุทธมนต์จบลงในโอกาสนี้นะครับ ท่านที่มีความประสงค์จะติดทองยอดเกศพระผมให้เวลาห้านาทีติดทองยอดเกศพระได้ในเวลานี้เรียนเชิญครับ ไปเลยครับไปเลยไม่ต้องรอครับทำเวลาเพราะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะเชิญยอดเกศพระ เวียนเข้าไปทางด้านหลังเลยครับเวียนเข้าไปเลย ให้เวลาห้านาทีนะครับและสำหรับอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อยากที่จะนำสิ่งของมีค่าต่างๆบรรจุในยอดเกศพระคือสิ่งที่สูงที่สุดนะครับท่านสามารถบริจาค เข้ามาได้นะครับเป็นตั้งบุญยอดเกศพระนะครับยอดเกศพระ บุญยอดเกศพระหลวงพ่อพระบรมไตรโลกนาถหรือหลวงพ่อทันใจ เราทำบุญได้ทันใจทำบุญได้ทันตาเห็นแต่วันนี้ท่านไม่ต้องติด ครบเก้าแผ่นก็ได้ครับติดแค่สามแผ่นก็ได้ครับ คนละแผ่นก็พอแล้วนะครับติดเสร็จแล้วถอยออกนะครับติดเสร็จแล้วถอยออกเลยนะครับ ผมให้เวลาห้านาที นะครับ จะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธีต่อไป นะครับ ท่านที่จะ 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 สิ่งของมีค่าต่างๆที่จะบรรจุในเศียรพระเรียนเชิญได้นำมาได้ในตรงพิธีนี้เลยนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเพื่อไม่ให้พระคุณเจ้าต้องตากแดดร้อนจนเกินควรนะครับขออนุญาตท่านติดเสร็จไม่จำเป็นต้องติดเก้าแผ่นนะครับเพียงแค่หนึ่งแผ่นก็ได้ท่านที่เคารพครับแล้วก็เดินออกมาเลยนะครับ